สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสวนข้างบ้านเกษตรผสมผสานอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพามาเก็บดอกอัญชันในสวนเรานะคะ ตอนนี้ก็เต็มต้นเลยนะคะ ปกติจะเก็บเช้านะคะ วันนี้ไม่ได้เก็บมาเก็บเย็น เราก็จะพามาเก็บและก็ดอกอัญชันนี่มีประโยชน์ดีๆหลายอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะบอกคร่าวๆนะคะ นี่นะคะ มันจะเป็นแบบบำรุงสายตา ช่วยลดน้ำตาลในเลือดนะคะ นี่ แล้วก็ขับปัสสาวะ เป็นยาระบายอ่อนๆ เพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกายนะคะ นี่ช่วยลดริ้วรอย ลดความเสี่ยงในการเป็นโรคไขมันอุดตันนะคะ นี่บำรุงเส้นผมให้เงางามดกดำ ที่เขาเอาไปใช้เป็นส่วนประกอบของยาสระผม แล้วก็เป็นครีมบำรุงผมอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ช่วยให้ระบบไหลเวียนของโลหิต ดีขึ้นนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยต่อต้านโรคมะเร็งได้ แล้วก็ช่วยลดริ้วรอยนี่ ประโยชน์มากมายเลย พอเราฟังประโยชน์ไปแล้วเราก็มาเก็บไปไว้ นี่นะคะ เอาไปไว้ต้มน้ำกินอันนี้เยอะเลยนี่ ช่วงนี้ฝนตกบ่อย ปลูกง่ายนะคะ อยากให้ทุกบ้านปลูกไว้เนี่ยค่ะ ไปซื้อเขาแพงนะคะ ขีดละ 40 บาท นี่นะคะ นี่เราก็มาเก็บไว้ตาก ที่สวนเรานี่ ก็จะเก็บไว้ ดอกใหญ่สีสวยนะคะ ขึ้นง่ายมากเลยค่ะ เราเอามาปลูกแค่เมล็ดเดียวเขาก็มีเมล็ดร่วงลงกับพื้นเขาก็เกิดแล้วค่ะ ยิ่งหน้าฝนยิ่งเก็บ เกิดง่าย นี่ต้นเดียวนะคะ เนี่ย แป๊บเดียวได้ขนาดนี้แล้ว นี่ ดกเลยค่ะ ฝนตกทุกวัน ตอนเด็กๆเราก็ชอบเอาไปเขียนคิ้วนะ นี่ เด็กแรกเกิด นี่ค่ะ วันนี้เราก็เก็บได้พอประมาณแล้วนะคะ เราจะเอาไปต้มน้ำ ประโยชน์มากมาย ทุกบ้านปลูกไว้ก็ดีนะคะ วันนี้ก่อนจากกันก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับสวนข้างบ้านเกษตรผสมผสาน วันนี้สวัสดีค่ะ